โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับตัว Kestrel Calculator ตัวเนี้ยในโหมด Ballistic Mode อย่างเดียวเท่านั้น และก็เราก็จะคุย scope กันอยู่ที่ Target เมนูอย่างเดียวเท่านั้นหนึ่งในเมนูพวกนี้ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะคุยแค่เมนูเดียวนะ โอเค ในเมนู Target เนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไร มันเอาไว้ระบุ direction of fire ระบุระยะที่เอาไว้ให้เครื่องมันคำนวณ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น elevation ตัวนี้ที่เราจะต้องไปปรับในกล้อง เพื่อให้ยิงโดน โอเคไหมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมนู deep dive ไปในเมนู target ตัวนี้ กดเข้าไป1ทีปุ๊บเราจะเจออันบนสุด ซึ่งเป็นวิธีการเรียก target โอเค ง่าย simple มาก คือเราจะเรียกมันว่าอะไร เรียกว่าเป็น target ABC หรือเป็น target 1 2 3 แล้วแต่คนถนัด อันที่ 2 เป็นเมนูของ accuracy first quick set เมนูนี้ถ้าคุณกด action เข้าไปเนี่ยนะ มันจะ reset ตัวค่าของตัว Kestrel ของคุณเนี่ย ให้กลายเป็นค่า default ของ accuracy first ที่เขาต้องการใช้ในการคำนวณ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอา Data ที่มันจะ pause เข้าไปเนี่ยใส่เข้าไป เอาเป็นกระดาษแล้วนะเดี๋ยว pause ถ้าใครอยากจะดูว่ามันเซตถูกเซตไปเป็นอะไร ถ้ากดตัวนี้เดี๋ยว pause วิดีโอแล้วดูเอาเองนะ 3 2 1 โอเค ไปงั้นเราข้ามตัวนี้ เพราะเรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปคุยอีกทีตอนเราคุยเรื่องเมนู accuracy first โอเคไหมต่อไปคือ target range ใน target range เนี่ยกดซ้ายขวามันเอาไว้เซตอยู่แล้วล่ะว่ากี่เมตร แต่ในตัว target เองอ่ะมันระบุได้ว่าเราจะเอาเป็น พอเรากดเข้ามาเนี่ยนะปึ๊บมันระบุได้เป็นยาร์ดหรือเป็นเมตร พร้อมกับให้ estimate ให้ range estimator มาด้วย โอเค range estimate เนี่ย มันจะมีค่า 3 ตัว ซึ่งมีความสัมพันธ์กัน อย่างเช่นคุณระบุไปว่าอ่ะแต่คุณต้องรู้เลขบางอย่างในนี้ โอเคนะ เริ่มงี้ก่อน เราจะหา range แปลว่าเราไม่รู้ range ถูกไหม แต่อย่างน้อยคุณต้องรู้หนึ่งในสองตัวนี้ แน่ ๆ ได้แก่อะไร target size คุณระบุได้ว่าคุณจะเอาหน่วยนิ้วหรือหน่วยเซน image image นี่เอาไว้อะไร ไว้วัดในตัว reticle ใน scope ของคุณเนี่ย มันจะมี reticle มันจะมี marking อยู่ถูกไหมว่าระยะมันเท่าไหร่ว่าขนาดมันเอาไว้เป็นไม้บรรทัดอ่ะ คุณก็วัดในนั้น อย่างเช่นเรายกตัวอย่างกันว่า คุณวัด คุณรู้แหละว่า target เราเนี้ยที่จะยิงเนี่ย มัน 45เซนติเมตร ในกล้องคุณมองเห็นว่า มันประมาณ 0.4 มิล ระยะประมาณคือ 1,125 เมตร แล้วถ้าคุณไปลด ไปเพิ่มขนาด target อ่ะ มันก็ยิ่งใกล้ลง มันก็ยิ่งไอ้นี้ใช่ไหม มันก็ยิ่งออกไปออกไปออกไป ถูกปะ แล้วก็ลดตัวนี้มา มันก็ตามนี้เข้ามา สมมุติเป้า 12สัก 10 เซน12 เซนก็ได้ขี้เกียจกด เห็นยัง12 เซนเป็น 0.4 มิล ในกล้อง ระยะประมาณ 300 เดี๋ยวคุณก็ไปเล่นกันเองแล้วกัน อ่ะ กดออกมา ไม่มีอะไร ต่อไปเป็น direction of fire direction of fire เนี่ย มันจะใช้ตัวนี้ เล็งอะไร นี่ degree คุณ capture degree โดยนี้ เดี๋ยว ในเมนูเนี่ยไม่ได้อ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปก่อนปึ๊บอ่ะโอเค เดี๋ยว drive ไปก่อนนะ ในเมนูเนี้ย มีให้เลือกเป็น clock กับ degree โอเคนะ คุณ capture ได้ เห็นยัง334 แต่ คุณต้องทำ compass calibration ก่อนนะ ไอ้ที่ไปหมุนหมุนหมุนนะเดี๋ยวตัวนี้เราไปคุยกันในอีกวิดีโอหนึ่งที่เกี่ยวกับการ setting แล้วกัน นะมันมีวิดีโอที่เกี่ยวกับการ setting อยู่ อ่ะ เพื่อบอกว่าเป้าที่เราจะยิงอยู่ทิศไหน สองตัวนี้ คือ incline degree กับ incline cosine ในกรณีที่คุณ มีเกจตัวหนึ่ง ACR หรือว่าอะไรพวกนี้แล้วแต่คุณว่าคุณซื้ออะไรมาติด ซึ่งมันเป็น old school มาก มันจะมีเกจที่บอกว่าเป็น วัด cosine เลย แล้วก็วัดดีกรี สมมุติถ้าคุณได้เกจตัวนั้นมาแล้วคุณวัดดีกรีว่าเฮ้ยตอนปากลำกล้องคุณส่องขึ้นไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยระยะที่เข้ากล้องมาเสร็จ มันบวก3ดีกรี4ดีกรี19ดีกรีโอ เนี่ย คุณก็บอกเครื่องมันไปว่า target นี้ มันมีความเฉพาะตัวของมันแบบนี้นะ มันก็จะเอาไปรวมอยู่ในการคำนวณ ต่อไปคือ target speed target speed เนี่ยเดี๋ยวเรามันมีเมนูข้างในเรากดเข้าไปดูปึ๊บ โอเค เมนูของ target speed เนี่ยมันระบุได้ว่าเป็น mile per hour หรือ foot per sec แต่ เอาแบบปกติเลยนะ เอาตัวผม ผมไม่รู้ว่าผมมองในกล้องอ่ะ ผมกะไม่ได้ว่าคนคนนี้มันเดินด้วย speed เท่าไหร่ หรือเป้าวิ่งเนี่ย มันเขาตั้งมาให้วิ่งด้วย speed เท่าไหร่ คุณ estimate ได้แบบเดียวกับ target sight เลย กดเข้าไป ปึ้ง ตามนั้น คุณรู้ระยะสมมุติ 500 เมตร 400 เมตร ว่าไปนะ คุณไปดู moving speed แบบเดียวกันเลย อ้างอิงกับ reticle ใน reticle คุณเอา reticle ทาบ แล้วก็จับเวลาว่าในระยะเวลาคุณเลือกได้นะ ว่าจะเอากี่วิ โอเค สมมติ 2 วิ target ของคุณอะ move จากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายเนี่ย นับได้กี่มิล ละเอียดมากทำได้จนถึง 0.1 มิลแบบนี้ว่างไป สมมุติเรากะกะสัก 2.5 มิลอ่ะโอเค 2 วิได้ 2.5 มิล ที่ระยะ 400 target speed คือเท่านี้ ซึ่งมันจะบอกคุณให้ยิงดักหน้าได้ มันระบุได้ แต่เดี๋ยวเราได้ไม่ทดลองกันดีไหมอ่ะโอเค <coughs> เดี๋ยวมันจะไปอยู่ในตอนจบ โอเค ตามลงมาเป็น wind direction ก็แบบเดียวกัน capture ไป สมมุติว่าเราติดริบบิ้นนะ หรือเราเห็นใบไม้ เราเห็นฝุ่น เห็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วเรารู้ว่าลมมันมาจากทิศนี้ คุณก็เปิด แล้วคุณก็ capture นับไป ว่ากันไป นับว่ากันไป เสร็จปุ๊บ คุณก็จะได้ direction มา เสร็จ อ่ะ ต่อ เมนูถัดไปเนี่ยมันคือ wind speed 1 WS1 เนี่ย ซึ่ง WS1 เนี่ย ต้องจำไว้ว่ามันคือ average wind speed WS2 อ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้นี่ไง มันก็บอกอยู่ โอเค average wind speed WS2 max wind speed ก็คือ wind gust ซึ่งนอกจากคุณจะใส่ในนี้แล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วคุณจะต้องรู้สึกด้วย แต่ตัวนี้ไว้ที่หลังเดี๋ยวไปคุยในเมนู wind เอาเวลาเครื่องมันวัดเนี่ย คุณเปิด เนี่ยแล้ววัดเนี่ย มันจะบอกค่าคุณทั้งสองตัวเสมอ โอเคนะ จบละสำหรับเมนู Target ส่วนเมนู Wind เดี๋ยวเราไปคุยกันวิดีโอหน้า อ่ะ ตามนี้นะครับ